โลโลทโลโจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Yamatum Channel นะฮะและนี่ก็คือเกม จี ที เอ ห้า นะฮะวันนี้เราก็จะมาเล่นรถที่เร็วที่สุดในโลกนะฮะเอ่ออันนี้เป็นสถิติที่ เขาได้ทดสอบ ไว้ในปี สองพันสิบหก นะครับจากเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับซึ่งจำชื่อไม่ได้แล้ว <laughs> แล้วก็เร็วเท่าไหร่ไม่รู้จำไม่ได้ลืมนะฮะแต่ว่าเร็วที่สุดในโลกแล้วนะครับคันนี้ชื่อว่า Hennessey V Venom หรือ Win Venom เนี่ยอ่านอ่านไม่ถูกนะครับผมผมไม่ได้เก่งภาษาอังกฤษนะฮะนี่เป็นรถที่เร็วที่สุดในโลกนะครับ โอ้โหเดี๋ยว คือไอ้คนทำ mod มันก็จะทำให้มันเร็วไปไหนนะฮะ นี่อย่ามาทำของแท้นะครับอย่า <laughs> อย่าให้มันแรงมากนะฮะโอเคอันดับแรกนะฮะเราก็จะไปที่ ร้านแต่งรถของเรานะครับ Los Santos Custom นะครับผม เออบอกเลยว่า บอกเลยว่า รถแม่งโคตรแรงครับ มันแรงไปไหน เดี๋ยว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  เดี๋ยวขอปรับอะไรนิดนึงโอเคครับปรับเสียงเกมให้มันดังขึ้นมานิดนึงนะครับเอาชน <laughs> นี่เลยฮะ yamatum ของแท้นะครับชนตลอดนะครับนี่โอ้โหเบรกก่อนเบรกก่อน รถมันจะแรงไปไหนโอ้โหรถ ไปเฉี่ยวอ่ะพังเลยเอ้า ให้ตายเถอะคันละตั้งสามสิบสี่สิบล้าน มาพังแบบนี้ไม่ได้นะเอา ขับยังไงเนี่ยล้อหน้าพังไปแล้วนะฮะโอ้โหรถอย่างแพง โอเคถึงร้านแต่งรถสักทีนะครับ ซ่อมรถเลยอันดับแรกอันดับที่สอง อันดับที่สามเฮ้ยมีให้แต่งข้างหน้าหรือเปล่าไม่ขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้นไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนครับอันนี้คืออะไรเอ่ย ไม่ขึ้นก็ไม่ต้องไปสนครับ เดี๋ยว นี่ยังไม่ทันแต่งเครื่องยนต์เลยตันแล้วอ่ะ <laughs> โอ้โหคือคนทำมอดเนี่ยมันก็เอาใจคนเล่นจริงๆนะ คือตันเลยอ่ะ เออแล้วถ้าเราแบบ ติดเครื่องยนต์เลเวลสี่เข้าไปอีกอ่ะมันจะโคตรพ่อโคตรแม่ตันเลยนะครับ <laughs> ท่อเปลี่ยนได้ด้วยเหรอ นี่เอาท่อแรงๆครับ หลังคามีให้เปลี่ยนด้วยแหละ ไม่เปลี่ยนว่ะไม่ชอบนะฮะ เสียงฮอนก็ไม่ต้องเปลี่ยนหรอกไม่ค่อยได้บีบแตรอยู่แล้วนะครับผม เอารถคันสีอะไรดี เอารถคันสีทองบ้างดีกว่ามา Golden Show นะฮะ แพท คือไม่ต้องคำนึงถึงมันก็ได้นะฮะ ไอ้ยะแต่งสีไม่ได้อะแต่งสีไม่ได้แต่ว่าแต่ง มันจะแบบเป็นลายไปเลยครับ งั้นผมเอารถแบบนี้แล้วกันนะครับอันนี้คือสี เขาเรียกอะไรสีมาตรฐานของรถคันนี้อยู่แล้วหรือเปล่านะฮะ เออคือคือผมชอบนะสีแบบเนี้ย มันจะออกดำๆเงาๆอย่างเงี้ยผมชอบมากเลยนะฮะ โอเค <laughs> พอเราไปเลือกหลังคาปุ๊บมันแปลว่าเราเอาออกขนาดนี้เลยเหรอ เอาหลังคาออกดีไหม วิ่งแบบนี้ คือวิ่งแบบนี้ก็เท่ดีนะ <laughs> นี่เหมือนรถกระบะ เอ็น วี อ่ะ เหมือนนิสสัน เอ็น วี เลยครับ เออนะ เออ เดี๋ยวค่อยเปิด เดี๋ยวค่อยเปิด เดี๋ยวค่อยไปเปิดโชว์นะครับ สเกิร์ต สเกิร์ตใส่ได้แต่ไม่ขึ้นนะ สปอยเลอร์ เฮ้ยเดี๋ยว ใส่สปอยเลอร์ได้ด้วยเหรอ คือคันนี้มันมีสปอยเลอร์ของมันอยู่แล้วไม่ใช่เหรอครับ เออ อันนี้ผมไม่รู้นะฮะ อันนี้ mod add-on นะครับ ต้องเข้าใจนะฮะ คือผมว่าไม่ต้องใส่หรอกมั้ง คือแบบเดิมมันก็อย่างเงี้ย หรือจะเอาใส่อันนี้ ใส่ก็ได้ดูเท่ดีว่ะ นะ โหลดต่ำครับ ใส่เฟือง ใส่เทอร์โบ ใส่ โอ้โห ทุกอย่าง ล้อ ผมจะเลือกเป็นท้าย high-end ที่แบบเป็น สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง อะไรเนี่ย หลายๆก้านนะครับ คือผมอยากจะใส่ลายไง เดี๋ยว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 ไม่เอา ไม่เอา นี่นี่นี่อันนี้ ไม่เอา ไม่เอา เออ ไม่เอา ไม่เอา มีอันเนี้ยที่ว่าน่าจะดีที่สุดนะครับ คือผมชอบแม็กเดิมอยู่แล้วนะ แต่ผมอยาก อยากจะใส่ลายมันไง แต่ว่าไม่มีแม็กไหนโดนใจเลยครับ งั้นเอาแม็กเดิม ไม่ต้องใส่ลาย จบ นะฮะ หน้าต่างก็มืดๆไปนะฮะ โอเค แต่งแค่นี้แหละ โอ้โห คือแบบเดิมมันก็แรงอยู่แล้วนะครับ คือคราวนี้มัน โอ้โห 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 โคตรแรงเลยบอกเลย โอ้โห เดี๋ยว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 จะแรงไปไหนนะฮะ สนามบินอยู่ไหน <laughs> โอ้โห เดี๋ยวเราไปแดกที่สนามบินนะฮะ แต่ว่า เอ่อ มันยังไม่ขึ้นน่ะ มันต้องกี่โมงเอ่ย คือผมก็ไม่รู้นะครับ ประมาณกลางคืนกลางคืนปะ คือผมก็ไม่แน่ใจนะ อันนี้ สี่ร้อย เมตร อยู่ตรงนี้นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราไป เดี๋ยวเราก็รู้เองว่าแมปมันจะขึ้นหรือเปล่านะครับ คือผมไม่รู้เป็นไร เวลาลงอะไรปุ๊บมันชอบ error นะ โอเค โอ้โห ดูดิ หืม สองร้อยกว่าไปแล้วนะฮะ คือมันจะแรงไปไหนนะฮะ เดี๋ยวลองปรับเวลาก่อน กลางคืนดีกว่ามา โอ้โห โอ้โห สองร้อย โอ้โห สาม สามร้อยไปแล้ว โอ้โห แมปไม่พอวิ่งครับ แมป แมป แมปไม่พอวิ่ง โอ้โห รถเกือบพัง เกือบไปแล้ว เกือบไปแล้ว อือหือ อือหือ คือถ้าไปแข่งกับใครก็ชนะครับ บอกเลย แบบนี้ชิวๆครับ โห ระยะเบรกไม่พอด้วยนะ โห แน่นอนครับ เครื่องบิน เครื่องบิน ไปครับ ลองรถ ลองรถ โห สุดยอด วิ่งกันสามร้อยกว่า โห เบรกก่อน เราต้องทิ้งระยะเบรกไว้ด้วยนะครับ โอ้โห คือมันจะแรงไปไหนบอก อื้อหือ คือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่สุดยอดมากครับ โอ้โห แน่นอนอ่ะ สามร้อยกว่า โอ้ย เจ๋งมาก บอกเลยนะฮะ ใครที่ชอบก็อยากโหลดมาเล่นก็บอกนะฮะ มี a gift for low limit time time low limit time มันแปลว่าอะไรวะ ผมไม่สนใจละ ผมไป แดกมีตติ้งตรงนู้นดีกว่ามั้ง หรือว่าเวลามันไม่ให้ คือผมไม่ค่อยเข้าใจด้วยนะ เดี๋ยวลอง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 โอเคครับ Drag Meeting ตรงนี้มาแล้วนะครับ อันนี้จะเป็น สี่ร้อยสอง เมตรนะครับผม เดี๋ยวผมหาเลือกรถคันที่คิดว่าน่าจะเร็วแล้วก็แรงที่สุดก่อนนะครับ คันไหนดี อ่า คันนี้แล้วกัน ดูท่าจะเร็วที่สุดในนี้แล้วนะครับ เฮ้ย โอ้โห ถอยรถไม่ดูเลยเนี่ย นะ บอกอีกรอบ เดี๋ยวเถอะ เดี๋ยวเถอะ นี่รถราคา สามสิบ กว่าล้านนะครับ ไปแล้วมันจะไปแข่งกันแล้ว คือไอ้นี่ถอยรถไม่เป็นนะครับ เดินหน้าเป็นอย่างเดียว แล้วไป <laughs> แล้วไปชนเขาทำไมอ่ะ เออ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อืม อ่ะ วันนี้จะได้แข่งไหม <laughs> ถาม ถามจริง อ๋อ ไอ้นี่ ไอ้นี่ยังไม่ได้แข่ง มันแค่กลับรถนะฮะ ไปแล้วครับ โอ้โห แดร็ก แดร็กออกตัวกันไปแล้วนะครับ ต่อไปน่าจะเป็นตาผมแหละ ที่เลือกคันนั้นก็คิดว่ามันน่าจะดูดีสุดแล้วนะครับ โห ดูรถคันนี้ดิ โห แต่ง แต่งได้โคตรเท่เลยครับ อ่า ตาผมแล้ว <laughs> ไม่ได้ตั้งใจเพื่อน I'm sorry โอ้โห แน่นอนนะผม นี่ เร่งเครื่องรอเลย มายังเอา โอ้โห ไม่มาสักทีเลย นี่มันรอนานแล้วเนี่ย นี่ ดูไฟตัด อันนี้ สี่ร้อยสอง เมตรนะครับ โอ้โห ดูไฟอ่ะ อันนี้ผมไม่ออมมือให้แล้วนะ ผมเอาจริงๆจังๆเลยนะ โอ้โห ไปแล้วฮะ โอ้โห สุดยอด โอ้โห เบรกก่อน เบรกก่อน โอ้โห สุดยอดนะครับ ชนะแบบงงกันเลยนะครับ คือชนะแบบงงๆอ่ะ รถมันโคตรแรงอ่ะ โอ้โห แน่นอนครับ ต่อไปใครแข่งเอ่ย เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะฮะ เราจะไปแจมกับเขา เราจะไปแจมกับเขา เดี๋ยวเราให้เขาออกตัวกันไปก่อนเลย อ่า ออกตัวไปก่อนเลย เดี๋ยวเราแซง โอ้โห แซงได้อะ โอ้โห แต่ว่าเบรกก่อนนะ ระยะเบรกต้อง อันนี้หน่อย รถเรามันแรง เบรกไม่ค่อยอยู่ด้วยนะครับ โอ้ย แน่นอนครับ อันนี้ยังเห็นภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับ มันแค่ สี่ร้อยสอง เมตรนะฮะ จริงๆถึง สี่ร้อยสอง เมตรเปล่าไม่รู้นะ <laughs> ผมก็ว่าไป ไม่ได้วัดมาหรอก แมปมิทติ้ง โหลดไหม โอเค โหลดแล้ว งั้นขอปรับเวลาไปตอนเช้าแล้วกันนะฮะ โอเค แข่งกันเช้าๆหน่อย อ่า เดี๋ยวผมขอเลือกรถก่อนนะฮะ โอ้โห คันไหนดีวะ นี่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  อ่า มี มี Rapid จี ที มี อ่า เอาคันนี้ก่อน เอาคันนี้ก่อน ไม่เอา ไม่เอา อ๋อ คันไหนดีอะ อ่ะ คันนี้แล้วกัน ดูเหมือนจะแรงนะครับ ดูเหมือนจะแรง โอเค เช็คคันนี้แหละ ท้าแข่งครับ ดูซิว่าใครมันจะมาสู้เราได้ โอ้โห เขาแดกกันไปแล้ว โอ้ สุดยอด แล้วเอ็ดเดอร์อยู่ไหนวะ โอ้ เอ็ดเดอร์มาแอบอยู่นี่นะฮะ เดี๋ยวเอ็ดเดอร์มาเจอกับเรา โอ้โห เดี๋ยวรู้เรื่องนะฮะ เดี๋ยวรู้เรื่องแน่นอน โอ้โห สองคันนั้นแดกไป ถือว่าเร็วนะเนี่ย มา จะถึงตาเราแล้วครับ ไม่ค่อยเห่อเท่าไหร่เลยนะ นี่ เอา เรา เราอยู่ลายนู้น เราอยู่ลายนู้น มาครับ เตรียมพร้อมฮะ เดี๋ยวรู้เรื่องครับผม บอกเลยนะ งานนี้มี มีแบบกินขาดกันแน่นอน คันที่ผมเลือกนี่จำไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับ รู้สึกจะเซน เซนทูโนหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เหมือนจะแรงกว่า อาร์ อี เจ็ด บี มั้ง ตั้งแต่อัพ อัปเดต patch ใหม่มาเนี่ยนะครับ เซนทูโนเหมือนจะเร็วกว่านะฮะ มา รถที่เร็วที่สุดในโลกกับรถที่สุด เอ้ย รถที่เร็วที่สุดใน จี ที เอ ห้า นะครับ ไปออกตัวไปก่อนเลยนี่ อ่อยให้ โอ้โห สุดยอด แซงแบบ อือหือ ไม่เห็นฝุ่นนะฮะ บอกเลยว่าไม่เห็นฝุ่น โอ้โห เบรกก่อน อือหือ รถเราก็แรงจริง ว่าไงเพื่อน ว่าไง <laughs> งงเลยดิ เจอรถความแรงแบบขนาดนี้นะฮะ โอ้โห นี่เรายัง ยังไม่ได้แบบออกตัวแบบเทอร์โบนะครับ แบบในตัดอะ เออ ต่อไปเอส อุ๊ย sorry เพื่อน <laughs> ต่อไปเอสเดอร์ เอสเดอร์เตรียมตัว ไหนเอสเดอร์ มา เอสเดอร์เตรียมตัวฮะ เดี๋ยวรู้เรื่องแน่นอนนะบอกเลย ซ่อมรถไว้รอแล้ว คือบอกเลยว่างานนี้ มีหนาวครับผม บอกเลยว่ามีหนาวนะฮะ คือเอส เอสเดอร์สู้ไม่ไหวแน่นอนผมว่า คือคันนี้มันเร็วที่สุดไง เราดูจากกราฟ เอ่อ ออกตัวกับ top speed นะฮะ มัน มันตันแล้วไง มันก็จะต้องเร็วกว่าพวกนี้อยู่แล้วนะฮะ เดี๋ยวคราวนี้เราจะมาแข่งแบบ แบบติดในตัดตั้งแต่ออกสตาร์ทเลย ดูซิว่าจะเป็นยังไงนะฮะ จะเร็วขนาดไหน เรามาดูกัน โอเค น่าจะถึงตาเราแล้วแหละ ถึงยัง เร็วดิ โอ้โห โอเค อยู่เลนไหนเอ่ย โอเค เลนนี้ครับ เดี๋ยว burn ยางรอ burn ยางรอ อ่า burn ยางรอครับผม พร้อมแล้วครับ นี่ออกตัวแบบหลังๆหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวผมจะทำให้เอ็ดเดอร์งงไปเลยนะฮะ ติดในตัดตั้งแต่ออกตัว เอาแล้วครับผม เตรียมพร้อม เตรียมพร้อมอะ ไปเลยครับ ลุย โอ้โห โอ้สุดยอด ไป อื้อหือ ยังไงเนี่ย ยังไงเนี่ย โอ้โห บินไปแล้ว ไม่เอา เดี๋ยวหลุด <laughs> เดี๋ยวหลุดสนามนะครับ โอ้โห แน่นอนจริงๆ บอกเลยว่าสุดยอด อื้อหือ โคตรแรงอะบอกเลย โอ้โห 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 เบรกเกือบไม่ทันเลยเมื่อกี้ เอา ทำไมเกิดการชนกันละเนี่ยละ <laughs> ทำไมชนกันละเนระนาดอย่างนั้นนะ เออ นะ แน่จริง เอ้ย แน่ แน่นอนจริงๆนะครับ โอเค รู้สึกว่า รู้สึกว่า คนปล่อยตัวจะ อ๋อ มาแล้ว มาแล้ว ไม่เป็นไรครับ เราขอใช้พื้นที่ตรงนี้ไว้ยกล้อแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า ถ้ารถเรายกล้อจะเป็นยังไง โอ้โห มีเล่นกายกรรมโชว์ด้วยเมื่อกี้นะครับ ทำได้ยังไง เอาใหม่ เมื่อกี้มีรถขวาง เรามาดูนะฮะ ใครพวกนี้ออกตัวมาแล้วเราออกตัวแบบยกล้อ เราจะตามทันไหม มาแล้ว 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 ออกตัวยกล้อ โอ้โห ทันด้วยแซง <laughs> แซงด้วยครับ อู้สี่ร้อยเลยเหรอ ไม่เอา เบรกก่อน เบรกก่อน <laughs> โอ้โห แรงจัดนะครับ โอ้โห แรงขนาด <laughs> ขนาดว่างั้น แรงขนาดนี้ดูหน้ายุบเลยทีเดียว <laughs> หน้ายุบกันเลยทีเดียวนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราเอาเครื่องออกบ้างดีกว่า เอ้ย เอาฝากระโปรงออก อ่า มันอยู่ตรงไหนเอ่ย ผมก็จำไม่ได้นะครับ ดอนี่หรือเปล่า อ่า เดี๋ยวขอเปิด นี่ฮะ มันจะเปิดได้เท่านี้นะครับ ไหนตรงไหนได้บ้าง แท้ง แท้ง แท้งเปิดได้ ผมว่าขับไปน่าจะปิวนะ ไม่ปิวอ่ะ โอ้ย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  งั้นเปลี่ยนเป็น remove นะครับ remove ไม่ใช่แท้งนี่มันอ่านว่าทัง เย้ ขับรถแบบ เปิดเครื่องแบบนี้จะแรงขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน เฮ้ย เท่ไม่เบา เหมือนโครงเหล็กวิ่งได้อะไรประมาณนั้น ใครครับ ใครจะมาแข่ง ถ้าไม่มีขอออกตัวไปก่อนนะฮะ ลุย โอ้โห จรวดทางเรียบ โอ้โห จรวดทางเรียบฮะ จรวดทางเรียบครับผม โอ้โห จรวดทางเรียบ จับ <laughs> โอ้โห รถเราก็เดินออกมาข้างนอกเลยนะฮะ สุดยอด เร็วมาก แรงสุดๆ อ้าว รถพังไปแล้ว teleport เข้าไปแล้วก็ซ่อม วิ่งได้ต่อครับ คือมันจะแรงไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเราเอาไปวิ่งในเมืองกันบ้างนะครับ โอ้ คือมัน คือมันแรงมากนะครับ ขอออก ออกจากตรงนี้ด้วยวิธีนี้แล้วกันนะครับ เพื่อความรวดเร็ว มา ไปวิ่งเล่นในเมืองกันบ้างนะครับผม มาดูในโหมด เอ่อ เกิดอะไรขึ้น รู้สึกกระจกมันจะเงาเกินไปนะ <laughs> ดูดิ เออ วิ่งยากเลยครับ แต่ว่ากระจกหลังนี่ทำได้ดีมากนะฮะ ข้างในนี่ก็ งานเนี้ยบครับผม บอกเลยว่าเนี้ยบมาก เข็ม เอ็ม พี เอช นี่ถึงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม พี เอช นะครับ มันก็สุด น่าจะสุดเท่านั้นแล้วแหละ ผมว่ามุมมองบุคคลที่หนึ่งนี่แหละดีที่สุดแล้ว อ่า ปึ้งปังกันเลยทีเดียว ว่าไงโคเมด ถามว่าเราวิ่งปกติเขาโค้งดีไหมนะครับ มันก็ดีในระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดเราขับเร็วๆปุ๊บ มันก็ไม่ มันก็ไม่ค่อยเกาะถนนอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นรถคันไหนนะครับ ถ้าวิ่งเร็วๆมันไม่เกาะถนนอยู่แล้ว มันจะบินนะผม นี่ดิฟเลยดิฟเลย เออจริงๆคันนี้ดิฟได้นะครับ อือหือชนแล้ว สามสิบกว่าล้าน หายไปในพริบตาซะมั้งเนี่ย โอเคเรามาบินกันตรงนี้ดีกว่า โอ้ชิบะกึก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  ชนก่อนไม่ได้บินเลยมั้ง จริงๆตรงนี้ถ้ามาเร็วๆนะบินเลยเนี่ย ข้างหน้าเราบินได้ เราบินได้ เราบินได้ เรา บินแบบนี้เหรอ <laughs> บินแบบนี้ก็ไม่สวยสิครับ นี่ ยกล้อด้วยอะ ยกล้อ นี่ เบิร์นยาง เบิร์นยาง โอ้โห เบิร์นยางครับ เบิร์นยางแล้วก็ขับไปด้วย โอ้โห สุดยอด รู้สึกว่าจะชนบ่อยจังเลยนะเนี่ย ล้อหน้าพังครับ ซ่อมก่อน โอเค เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราจะเล่นกายกรรมโชว์นะฮะ เดี๋ยวขอไปตั้งหลักก่อน ชนอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเล่นกายกรรมโชว์นะครับ ไม่รู้ว่ามันจะเป็นเหมือนที่ผมคาดการไว้หรือเปล่า พลิกรถ อือหือ กายกรรมโชว์ เละกันเลยทีเดียว เอาใหม่ เอาใหม่ เกือบดีแล้ว เกือบดีแล้ว กายกรรมโชว์ กายกรรมโชว์ ขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่า ขึ้นไม่ได้อะ ขึ้นแบบนี้ก็ได้วะ <laughs> กายกรรมโชว์นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับผม รับรองว่ามีคลิปใหม่ลงทุกวันนะครับ แต่บางวันก็อาจจะไม่ได้ลงนะ บางอาจ บางวันอาจจะติดธุระนะครับ อาจจะไม่ได้ปล่อยคลิป หรือว่าอาจจะไม่ได้ทำคลิปนะครับผม ก็ต้องฝากไว้ในเอ่อ ไว้ฝากเนื้อฝากตัวไว้ด้วยนะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม วันนี้ไม่มีภาพกีฬามันๆ นอกจากการสะบัดระหึ่มรถอยู่แล้ว โอ้โห ยังไม่ทันได้สะบัดระหึ่มรถเลย เละก่อนนะครับ มาดูการวิ่งบนน้ำกันนะฮะ ว่ารถเราจะเร็วขนาดไหน ซ่อมซ่อมซ่อม มาดูครับ รถที่เร็วที่สุดในโลกมาวิ่งบนน้ำจะเป็นอย่างไร อืดโคตร บอกเลยว่าอืดโคตรๆ เฮ้ย แต่ถ้าน้ำตื้นๆนี่ วิ่งได้สบายนะฮะ นี่น้ำตื้นๆวิ่งได้สบายครับ ชิวๆโหวิ่งได้เป็นร้อย อ้าว ว้า <laughs> รถราคาสามสิบสี่สิบล้านครับ เรียบร้อยไปแล้ว ดับ เครื่องดับไปแล้วครับ ไม่ติดนะฮะ โอเคครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย see you again
สวัสดีครับ ผมอั๋นนะฮะ ถ้าคุณชื่นชอบผลงานที่ผมทำนะครับ สามารถกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับ หรือใครดูในคอม กดตรงนี้ได้เลย